จะลองทำน้ำพริกปูหรือว่าลาบปูโคราช ลองดูนะ ไม่เคยทำ แต่อันนี้มันเป็นปูอันเนี้ยปูม้า ฟีด ตำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมากรองเอาเนื้อมัน เนี่ยมันไม่มีกระดองไม่มีมันอะได้แค่นี้แหละ ลองดูตั้งไฟครับ เคี่ยวให้มันแบบ น้ำมันงวดลงไปเลยเนื้อปูมันจะเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ เขาเรียกว่าเนื้อปูนะ ไม่รู้ยังไง นี่ รอน้ำมันแห้งลงสักนิดนึงแล้วค่อยปรุง ปรุงลาบปูก็ จะเหมือนลาบเนื้อเลย นี่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดใส่ไปแล้ว นี่ใบมะกรูดใส่ไปแล้ว หั่นแล้ว นี่คือต้นหอมผักชีใบเลื่อย ผักชี ฝรั่งผักชีจีน พริกป่นผมจะใส่พริกลาบด้วย พริกป่น ข้าวคั่วข้าวคั่วแต่เน้นเยอะหน่อยข้าวคั่วต้องใส่มันเยอะๆหน่อย นี่ผงฟุ้งฟริ้งขาดไม่ได้ ต้องมี ทำแบบปรุงแบบลาบทุกอย่าง พอเนื้อปูเรา โขลกแล้วกรองเอาแต่เนื้อใช่ไหมพอมาต้มปุ๊บมันจะเกาะกันเป็นก้อนแบบเนี้ย ก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเลย เยอะๆหน่อยให้ข้าวคั่วมันอืดนี่ เยอะๆ พริกลาบใส่นิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินไป พริกป่น เอาที่พอใจไปเลย เผ็ดๆ ผงฟุ้งฟริ้ง พอยังพอแล้วมั้ง <laughs> เติมน้ำปลาหน่อย ตัวหมุนเลย <laughs> นี่ครับเสร็จแล้วครับ พอเราปรุงได้รสดีแล้ว ใส่ ผักที่เราเตรียมไว้ เป็นการเสร็จ คนให้เข้ากัน แดกได้ทีนี้ อร่อยกว่านี้ก็ ลาบวัวแล้วแหละ อร่อยจริงฉลองครับ สำเร็จ